วันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2568 กองกำลังพิทักษ์ชายแดนกะเหรี่ยง BGF นำโดยพันโทนายหม่องโซโฆษก BGF นำสื่อมวลชนไทยและเมียนมา ไปดูปฏิบัติการในการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์และการค้ามนุษย์ของกองกำลัง BGF ซึ่งพลตรีหม่องชิตู่ผู้นำ BGF ได้เริ่มปฏิบัติการ และมีคำสั่งในการจัดชุดปฏิบัติการพิเศษไปปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในเมืองสแกมเมอร์ในจังหวัดเมียวดี ซึ่งมีจุดใหญ่หลายจุดด้วยกัน อย่างเช่นเมืองนี้เป็นจุดแรกที่พันโทนายหม่องโซได้นำสื่อมวลชนมาติดตาม การปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์และการช่วยเหลือเหยื่อค้ามนุษย์คือที่เมืองตงเหมย
ที่เมืองตงเหมยนะคะเป็นอีกเมืองสแกมเมอร์ที่ทางกองกำลัง BGF ได้เข้ามาปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วก็มีการรวบรวมชาวต่างชาติที่นี่ 259 คนนะคะ จากทั้งหมด 7,141 คนนะคะใน 24 ประเทศที่ทาง BGF รวบรวมได้แล้วนะคะ แล้วก็กำลังจัดทำข้อมูลเพื่อส่งรายชื่อให้กับทางรัฐบาลเมียนมาประสานกับทางรัฐบาลไทย ประสานกับประเทศต่างๆนะคะในการส่งตัวกลับแต่ละประเทศค่ะ
ที่เมืองตงเหมยเป็นเมืองสแกมเมอร์แห่งใหม่ที่ทางกลุ่มนายทุนจีนได้มาเช่าพื้นที่ของกองกำลัง BGF ในการทำ call center นะคะ ซึ่งมีการรวบรวมชาวต่างชาติ จุดนี้ได้ 259 คนค่ะ มีทั้งชาวจีนและต่างชาติชาติอื่นๆ อย่างเช่น อินเดีย บังคลาเทศ รวมถึงฟิลิปปินส์ซึ่งคนที่ถูกรวบรวมมาได้นะคะ ทาง BGF ก็ได้ให้ที่พักแล้วก็เรื่องของการจัดอาหารให้ 3 มื้อ อย่างที่เห็นเมื่อกี้ก็เป็นข้าวและอาหารที่มีการจัดเตรียมให้ ซึ่งชาวต่างชาติจะถูกจัดให้อยู่แยกห้องกันนะคะสำหรับผู้ชายแยกกับผู้หญิง ด้านในห้องนี้นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นชาวจีนค่ะ แล้วก็มีการอยู่รวมกันเราพบกับชาวจีนคนนี้นะคะ
Oh, how about your head?
เมื่อเขาเห็นสื่อเขาก็ได้เปิด
Jack? Oh,
ให้ดูที่ศีรษะของเขาซึ่งมี
yeah. Uh-huh.
รอยเหมือน
Headache. Mm-hmm.
ที่ศีรษะนะคะที่
Chinese, Chinese.
บุบลงมาค่ะ แต่ว่าเนื่องจากว่าเขาใช้ภาษาจีนไม่สามารถที่จะ
Mm-hmm. Speak Chinese. Uh-huh. Okay, you
สื่อสารกับ เราได้ชัดเจนนะคะว่ามีสาเหตุมาจาก
can tell me in Chinese.
การ
How are you?
ถูกทำร้ายหรือมาจากการทำงานที่นี่หรือไม่ แต่เขาเองก็พยายามที่จะชี้ให้เห็นรอยที่มีบุบที่ศีรษะ
Mm-hmm.
ตรงจุดนี้นะคะแล้วก็บอกว่าอยากกลับบ้าน
I want to go back home.
รวมถึงพยายามที่จะสื่อสารบอกว่าขอร้องที่ให้เขาได้กลับบ้านโดยเร็วนะคะ แล้วก็เพื่อนๆที่อยู่รอบๆเองก็พยายามจะบอกนะคะว่าในลักษณะของชายคนนี้ซึ่งเป็นชาวจีนนั้นเขา
Thank you.
ต้องการที่จะขอให้ทุกคนช่วยเหลือเขากลับบ้าน แล้วก็เขาได้ขอบคุณกำลัง BGF ที่ได้ช่วยเหลือเขาออกมาค่ะ
You want to go back home? Home?
พร้อมกับร้องไห้ด้วยนะคะ
ใช่ถ้าไม่ทันทำไมกล้องไปก่อนนะ
ทางพันโทนายหมองโซโฆษก BGF ก็พยายามพูดคุยสอบถามกับทุกคนว่าสภาพความเป็นอยู่ที่นี่เป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งทุกคนก็ได้ขอบคุณที่มีการจัดสถานที่ให้แต่เนื่องจากว่ามีคนจำนวนมากก็อาจจะแออัด แล้วก็มีการสอบถามว่าพวกเขาจะได้กลับบ้านเมื่อไหร่ ซึ่งทางโฆษก BGF บอกว่าขณะนี้เองทาง
ဖိလစ်ပိုင် က9ယောက်
BGF ไม่สามารถตอบได้ว่า
စီစဉ်ပေး တာတော့တနေ့ 3နပ်ပေးတယ်။
จะได้กลับในวันไหน เพราะกระบวนการขั้นตอนขึ้นอยู่กับทางแต่ละรัฐบาลค่ะ
นี่เป็นชาวต่างชาติที่ทาง กองกำลัง BGF ช่วยเหลือมาได้ที่เมืองตงเหมยนะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในเมือง call center ในจังหวัดเมียวดีนะคะ ชุดนี้มี 259 คนนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนจีนค่ะ แล้วก็มีการจัดที่พัก แล้วก็อาหารให้อยู่ที่นี่พักคอยจนกว่าจะมีการส่งกลับประเทศของตนเองนะคะ
นี่ก็เป็นอีกห้องหนึ่งนะคะ ซึ่งจะมีชาวต่างชาติชาติอื่นอยู่รวมกัน เท่าที่เห็นก็จะมีทั้งอินเดีย
อันนี้หลายประเทศ
เคนยา เอธิโอเปีย ศรีลังกา บังคลาเทศค่ะ
อ่ะ อันนี้เอาไปหนู พี่เก็บทางนี้แหละเออ
ทาง BGF สอบถามว่ามีใครต้องการกลับบ้านบ้าง
ต้องการจะกลับบ้าน
ทุกคนก็ยกมือนะคะ ซึ่ง กลุ่มเหล่านี้ก็คือกลุ่มที่ทาง BGF สอบถามแล้วนะคะ
Where you from? Thai. Oh, Ethiopia too.
มี ยอดรวมทั้งหมด 7,141 คนค่ะ
Yeah. How long you stay here?
3, 4,
4
4 months. Yeah.
4 months. Yes. You know, when you arrive here, you will to work with scammer.
No, I don't know. I have no information.
You are victims.
Huh?
You are victims. Victims. Human trafficking.
No.
Oh, no, no victim.
Huh? No victim, no victim.
No victim. You are scammer. You don't to work scammer.
No, I don't want scamming. I don't want to work scamming. Yeah. Because when I come here, I don't know about the scamming work.
Oh, you don't know it's scammer and you
Yeah, that's why I have no any information. But when I heard.
หญิงใช่ไหมแยกผู้ชายผู้หญิง India. Oh, how many of India?
Yeah, we are 26 members from India.
From India.
Yeah.
Yeah. How long you stay here?
3 months here.
3 months.
Yeah.
7 months.
7 months. Yeah. Do you know when you arrive here, you are will work with scammer?
Yeah, we don't know about this work.
No, I don't know.
Yes. They bring you in Thailand.
Yeah.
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 They ask for Bangkok.
Ah,
Yeah.
and then
They told Bangkok.
Then
And then they bring you at here.
Yes.
You not know it. This is Myanmar.
Yeah, we don't know about this all.
Mm.
They told us just we go to Bangkok and do job some. But here we came and they join with us camp.
Mm, mm, mm. Mm, mm, mm. You have some money or salary?
Yeah, we don't give 21 days ka salary.
Mm.
Yeah, we have to come 21 days salary.
Mm.
Last month they paid us, but 21 days they not given.
Yeah. Mm.
They didn't give our luggage, mobile, some.
Mm, mm. You are victim of human trafficking?
Yes, the punishment, some skirt.
Yeah,
Oh, they punish.
Punishment, the squats, running.
Mm-hmm. You want to go back home?
Yeah, we are all ready to go back India.
Yeah. BGF help you? Yes to no? The BGF army helping you.
Yeah.
Yeah, yes. Okay.
Thank you.
As a call center, something like that. It's kind of a call center, but not scam. So you come to work here through the working agency or
No,
Or
people.
People.
People. Yeah. People don't know. People said working a call center, not scammer. So don't know to <laughs> scam here.
I see. So how long you've been here?
Yeah.
ทั้งชายชาวอินเดียแล้วก็ผู้หญิงกลุ่มนี้เป็นชาวฟิลิปปินส์นะคะ เราก็ได้พูดคุยสอบถามกับเธอ ซึ่งต่างก็ไม่ได้เต็มใจที่จะเดินทางมาที่เมียวดี เพราะไม่เคยรู้มาก่อนว่าจะต้องมาทำงานเป็นสแกมเมอร์ พวกเขาก็ถูกชักชวนให้มาทำงานในไทยเท่านั้นนะคะ แล้วก็ติดอยู่ที่นี่เกือบ1ปีแล้ว ส่วนผู้หญิงส่วนมากถ้าหากว่าถูกบังคับให้ทำงานก็จะถูก
Which month?
ให้วิ่งรอบสนามนะคะ เป็นจำนวน 15 รอบ ส่วนใหญ่ก็จะถูกสั่งให้วิ่งเป็นซึ่งพวกเธอเองก็อยากที่จะกลับบ้านแล้วทั้งนั้นนะคะ ในจำนวนของชาวต่างชาติที่อยู่ในเมืองตงเหมย